โอเคเริ่มครับ
ขำอะไรอ่ะ
ก็ เอา
หนูขำอ่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเรายังไม่ถึงเวลานะ
ยังไม่ถึงเวลาฮะ
ยังไม่ถึงเวลาแฟนๆยังไม่พอยังต้องบอกด้วยยกนอกจากสบตาแล้วต้องบอกเลยว่าชอบเขาอะไร
เมื่อกี้รู้สึกยังไง
เออ
มันแบบเฮียมองด้วย ต้องใช้ไมค์ไหม
อ๋อครับเฮียมองด้วยอะไรครับ
แบบเฮียมองด้วยสายตาแบบที่ปกติไม่เคยทำใส่แล้วก็
เอ้ย
มันก็เลยแบบเขินแล้วก็ขำ <laughs> แต่ขำไม่ได้ตลกนะครับแค่แบบว่าเขินแล้วก็เลยขำมา
ชอบความเขินที่ขำอ่ะ
inner คิดอะไรอยู่เมื่อกี้คิดอะไรอยู่ครับ
ก็ เมื่อกี้เป็น inner ที่บอกว่า เฮียรักหนู
เอ้ย
แล้วบอกว่าแต่มันก็จะมีในช่วงหนึ่งที่แอบคิดว่า
อืม
กำลังจะเสียหนูไปแต่ไม่อยากเสียไป
โอ้ย
ใช่แล้วหนูก็แอบขำเฮียแล้วเฮียก็หมดอารมณ์เล่นเลย
อืม
โอ้ย
<laughs> ก็เฮียปกติเฮียไม่เคยทำสายตาแบบนี้ใส่ครับ
ใช่ใช่ไม่ได้ทำเพราะว่า
เออ
อืมมีแต่ทำในซีรีส์
เออก็ไม่ค่อยได้ทำ ใช่ใช่ก็ซึ้งๆน้ำตาคลอ
แต่ว่าชีวิตจริงไม่เคยแบบ ไม่เคยซึ้งขนาดนี้
เพลงมันบิวมา
แต่เมื่อกี้เอาเหมือนเฮียจะร้องไห้เลยอ่ะ
ซึ้งจริงนะคนดูยังซึ้งเลยเนี่ยโอ้ย อยากให้เล่นต่ออีกนานๆจังเลยอ่ะแค่ดูแค่นี้ก็ฟินแล้ว
ครับผม ได้ เราดูภาพพิเศษ cutie pie ครับผม
พิธีกรไม่ต้องพูดอะไรเลยให้สองคนเล่นก็พอแล้ว
ฝากงาน
<laughs>